เนื้อหาในวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการวาดการเทนมแบบกระจายนะครับใน Illustrator ว่ามันมีวิธีการวาดยังไง และเคล็ดลับในการสร้างตาข่ายเมชให้กับวัตถุที่มันมีส่วนเว้าส่วนโค้งมากๆนะครับหลายคนคงรู้ดีว่าการทำแบบนี้ปัญหามันจะเยอะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับผมอันดับแรกเลยนะผมจะสร้าง background ขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าตัว ไอ้ milk splash เนี่ยมันเป็นสีขาวนะครับผมจะสร้าง background ให้มันตัดกันหน่อยนะครับจะได้เอาไปทำเป็นปกด้วย ใช้สี่เหลี่ยมนะครับวาด shape ให้เท่ากับ artboard ปึ๊บ มี stroke เอา stroke ออกนะครับเอา stroke ออกไปปึ๊บแล้วก็ fill เนี่ยเอาเป็นสีเทาแล้วกัน แบบนี้แล้วผมจะล็อกไว้เลยนะครับ Ctrl 2 ชิ้นแรกผมจะใช้สี่เหลี่ยมสร้าง นะครับผม นะแบบนี้เลยง่ายๆนะครับเป็นผมวาดเป็นออกแนวผืนผ้าแนวตั้ง นะใส่สีขาวไปก่อนเลย นะ เสร็จแล้วไปที่เมนู Effect นะครับ Warp ไปคลิกที่ Arc ก่อน นะแล้วก็ผมไปใช้ตัวนี้ Shell upper นะมันจะโค้งเป็นลักษณะนี้ครับผมเลือกเป็น horizontal นะครับ bend เนี่ยคุณก็ลองดัดเอานะจะให้มันขนาดไหน ผมเอาเป็นประมาณหนึ่งก็พอนะครับ horizontal 0 vertical เป็น0นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเบี้ยว ถ้าคุณอยากให้มันดูแบบสมมาตรอ่ะก็เซตให้เป็น0กดโอเค นะครับแล้วไปแปลงมันก่อนนะไปที่เมนู Object Expand Appearance ปุ๊บ จริงๆแล้ว shape แบบนี้เราจะใช้ Pen Tool วาดก็ได้ นะครับแต่ว่าถ้าคุณกลัววาดแล้วมันออกมาบูดๆเบี้ยวๆนะครับก็ใช้ Effect มาช่วยดัดเอา แบบนี้ นะกดตัว U หนึ่งที นะครับผมคลิกไปตรงกลางก่อน1ทีครับถ้าใครยังไม่เคยสร้างเส้นเมชมาก่อนแล้วมาเจอคลิปนี้นะครับ ให้เข้าใจไปทีละส่วนก่อน นะครับเนี่ยผมคลิกไปปุ๊บตรงกลาง1เส้นแล้วนะครับแล้วก็สร้าง3เส้น ทางด้านขวาให้มันขนานกัน1ชุดนะครับแบบนี้นะ1 2 3นะครับแล้วก็ไปที่ด้านซ้ายอีก1ชุดนะครับระยะห่างไม่ต้องเหมือนกัน นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะ2 3ใช้ลูกศรขาว นะครับผมมาคลิกที่จุด นี้ ตรงนี้จะใส่เป็นสีออกเทาๆ นะครับมันจะได้เป็นเหมือนกับเป็นรอยย่น นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ เนี่ย นะอย่างที่บอกนะครับรอยไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะไม่งั้นมันจะดูเป็นแบบ pattern เดียวกันไปหน่อย นะครับ ผมก็จะมาเพิ่ม จุดนี้อีกสักหนึ่งจุดบริเวณนี้นะครับ กดตัว U เลยแล้วก็คลิก พอคลิกแล้วถ้าคุณยังไม่ได้ไปคลิกจุดไหนก็ตามนะครับให้คุณใส่สีได้เลย แต่ถ้าคุณไปทำอะไรอย่างอื่นแล้ว นะครับแล้วจะกลับมาเลือกที่จุดนี้คุณต้องใช้ลูกศรขาวมาคลิก นะครับ นะเห็นไหม นี่ผมก็คลิกไปปุ๊บ จุดนี้เดี๋ยวผมจะ ลดเทาลงมา1 step ไปกันนะครับ นะให้มันดูมีมิติเพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง ก็ผมใช้เทานี้เลยเทาอ่อนๆเกือบขาวเลย อันนี้จะขาวจั๊ว อันนี้จะเทาอ่อนนะครับ ครับทีนี้ไปใช้เครื่องมือดินสอนะครับหรือว่ากดตัว N ไปเลยก็ได้ครับอันนี้นะครับดินสอหรือว่ากด N ก็ได้ ก่อนวาด shape นะครับให้ double click ก่อน เลือกแกนไม่อันนี้ก็อันนี้2อันแค่นี้นะ มันจะช่วยปรับเส้นให้มันโค้งเนียนๆสวยๆนะครับกดโอเคไป ผมก็ลากเลย พอมาถึงจุดเริ่มต้นมันจะมีวงกลมอยู่เห็นไหมครับแล้วก็ปล่อยเมาส์เลยปุ๊บผมขยายนิดนึง เนี่ยเอามาวางทับไว้แบบนี้ เดี๋ยวผมจะดัดจุดให้ตรงนี้มันย้อยๆลงมาหน่อย การใช้เมชเนี่ยให้มันได้ผลแบบ ออกมาดูสวยๆแล้วก็ตรงตามความต้องการของเราเนี่ยนะครับเราต้องรู้จักการดัดจุด นะครับการดัดจุด anchor การปรับเส้นผ่าน เนี่ยพวกนี้เราต้องทำให้เป็นด้วยนะครับเพราะว่าเครื่องมือ Mesh เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่มีระบบพวก auto มาช่วยมากเท่าไหร่ ผมก็กดตัว U หนึ่งที่ ก็เป็น shortcut ของ Gradient Mesh ใช่ไหมครับแล้วคุณก็คลิกไปเลย ผมจะคลิกไปบริเวณนี้ก่อน ปึ๊บ ตรงกลาง นะคุณจะเห็นว่าเส้นเนี่ยมันไล่ไปตาม shape นะครับ หรือคุณจะคลิกตรงนี้ก่อนก็ได้เห็นไหม มันก็ได้เหมือนกันตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปใส่สีเทาให้ลงมาสัก 2-3 step มาเป็นประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่สีขาวเป็นไฮไลท์ทับลงไปนะครับ ก็เลือกไว้แล้วก็กดตัว U หนึ่งที่ ก็คือเป็น shortcut ของ Mesh นะแล้วผมก็มาคลิกที่จุดนี้ก่อน นะครับ เพื่อจะใส่ตัวไฮไลท์เป็นสีขาวขาวสุดเลยนะครับ ปุ๊บนะผมก็ไปคลิกที่สีขาว แล้วก็ผมก็มาคลิกตรงนี้เพื่อที่จะลงไฮไลท์ตรงนี้ ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหม ก็ดูมีมิติแล้ว นะครับ คุณอาจจะใช้อีกสัก 1-2 เส้นเพื่อ ทำให้ดูเป็นรอยเหมือนกับเป็นรอย shading ตรงนี้สักนิดหนึ่งก็ได้ นะครับผมก็คลิกไปปุ๊บ อันนี้ผมจะไปใส่เข้มๆหน่อย เนี่ย เห็นไหม หรือจะสร้างเส้นคู่ไปอีกสักหนึ่งเส้นก็ได้ เนี่ยครับ เห็นไหม มันก็จะดูเป็นแบบนี้ขึ้นมา เนี่ยคือบางทีมันก็ไม่ตายตัวนะ ครับเราต้องใช้มันบ่อยๆพวกนี้ นะครับ นะครับเนี่ยถ้ามันชัดไปคุณก็ ปรับให้มันห่าง นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ ผมอาจจะใส่ จุดนี้ไปอีกสักหนึ่งจุด นะครับสักหนึ่งเส้นเพราะว่าเวลาคุณคลิกปุ๊บมันจะเป็นเส้น ขนานไปให้อยู่แล้วนะครับเนี่ย ใส่สีขาวอย่างเงี้ย ตรงนี้อาจจะเป็นสีให้มัน drop ลงมาหน่อยก็ได้เนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหม ช่องว่างระหว่างเส้นเนี่ยยิ่งมันน้อยเท่าไหร่นะเส้นมันจะคมเอ้ยสีมันจะคมขึ้นเท่านั้น เราเห็นสีเนี่ยมันตัดกันชัดเจนเลยใช่ไหมเพราะว่ามันอยู่ใกล้กัน นะคุณอาจจะต้องมีการปรับนะ คุณจะใช้ Mesh ได้ดีเนี่ยคุณต้องรู้จักปรับจุด Anchor ด้วยนะ จุด Anchor Point รู้จักปรับเส้นผ่านรู้จักดัด แขนของมันแบบนี้ เพราะว่าเครื่องมือตัวนี้มัน เป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างใช้ยากพอสมควรแล้วก็ ถ้าใช้เสียมันจะเสียไปเลย ผมก็อาจจะมาทำตรงนี้ให้มันเป็นรอยเหมือนกับเป็นรอยบุ๋มอีกสักเล็กน้อยก็ได้ นะครับ เนี่ยประมาณนี้ นะส่วนนี้เราน่าจะพอได้คอนเซ็ปต์เนาะน่าจะพอไหวกันนะครับ ทีนี้ผมก็จะสร้างตัว splash นะครับด้านหลังอีก1ชิ้น นะผมก็ใช้ดินสอไปเลยนะครับผมกด N 1ที นะแต่อย่าลืมดับเบิลคลิกเช็คด้วยนะครับตรงนี้ว่าเป็นอยู่แกนไหนนะครับนะให้อยู่ตรง2จุดนี้ กดโอเคไป ผมก็ลากมานะครับ เอาประมาณนี้เลย ผมก็จะวกกลับมา ปุ๊บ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  ไอ้ส่วนที่เป็นด้านหลังเนี่ย นะครับด้วยความที่มันมีส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะใช่ไหมครับ shape ตัวเนี้ย อันเนี้ยมันพอทำได้ แต่คุณเวลาคุณทำเนี่ยคุณจะสังเกตว่า บาง shape เนี่ยมันไม่ไหวจริงๆนะครับ นะ shape โดยเฉพาะ shape ที่มีส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะเป็น freehand มากๆแบบนี้ นะครับเราจะคลิกไปที่จุดไหนมันก็ เส้นมันจะพันกันเนี่ยเห็นไหมมันจะดูเหมือนกับมันสับสนเนี่ยเส้นมันอะ เพราะมันไปตาม shape ที่มันเป็นอยู่ ปกติเวลาเราสร้าง mesh ขึ้นมาเนี่ยนะครับที่ผมเคยใช้เนี่ยมันจะมีอยู่สองแนวคิดในการทำ นะครับก็คือ เราลาก shape ขึ้นมาก่อน แล้วก็ไป ใส่ mesh นะครับอันนี้มันเหมือนกับวัดดวงเอา นะคือ ถ้าเส้นไม่พันกัน แบบชิ้นเนี้ย มันไม่พันกันมาก นะครับก็ถือว่าโอเคไปแล้วก็ไล่ตามจุดไปนะครับ แต่ถ้า อย่างเงี้ย ใช้ตรงไหนมันก็ดูจะไม่โอเคเส้นมันจะแบบ อย่างเงี้ยจะดัดก็ ยากนะ สีมันก็จะแบบเนี้ยทับๆกันแบบเนี้ย นะครับ มันจะมี โดยทั่วไปมันจะมีอีกแบบหนึ่งคือ เวลาเราสร้าง shape แบบตรงๆไปก่อน อันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆนะเผื่อใครเอาลองไปฝึกต่อดู นะครับเพราะว่า แนวคิดในการทำงานมันมีหลายแบบมากนะจะใช้วิธี Object Create Gradient Mesh หรือจะคลิกจุดไปเองก็ได้แต่คลิกให้แบบ ให้มีแค่น้อยคอลัมน์กับน้อยแถวไว้ก่อน นะครับแล้วคุณก็ดัด เนี่ย ดัดเชฟไป ตามที่คุณต้องการ ผมถึงบอกว่าถ้าจะสร้างให้ดีคุณต้องรู้จักการดัดเส้น ดัดจุดดัดแขน ให้ดีด้วย นะครับเนี่ย เนี่ยครับยกตัวอย่างนะแล้วคุณก็ใส่จุดเมชไป เนี่ยครับ มันก็ยังพอดู ดูดีอยู่ นะครับ เส้นมันจะเป็นระเบียบมากกว่า ถ้าเราดัด shape ไปก่อน แต่อันนี้เราไม่ได้สร้าง mesh แล้วดัด shape เราวาด shape ไปเลย แล้วค่อยมาใส่จุด mesh อันเนี้ย มันได้เสียต่างกัน แบบนี้คือสร้าง shape จะเร็ว แต่ใส่จุด mesh เนี่ย มันจะลำบากทีหลัง ถ้าแบบนี้มันจะนานตอนดัด shape ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ แต่จุด mesh มันจะเรียบร้อยกว่า นะหรืออีกวิธีหนึ่งลักไก่ นะครับ พอบอกวิธีลักไก่หลายคนแบบอาจจะหูผึ่งนะรอฟังเลยวิธีลักไก่นะครับ shape อันนี้เราวาดไปเลย อยากจะใส่ mesh เป็น shape แบบไหนนะครับ วาดไปตามต้องการ แล้วคุณก็สร้าง สี่เหลี่ยมขึ้นมา หรือเอาจากชิ้นเดิมก็ได้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมสร้างให้ดูก่อน สร้าง mesh ขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ เราก็ใส่ จุดให้มัน เนี่ยใส่ไปสีขาว นะครับ สีขาว มีการดัดนิดนึง พอให้รู้ว่า มันเป็นเมช พอให้เห็นว่ามันมีมิติขึ้นมานะครับนะประมาณนี้นะ แล้วคุณก็เอาเนี้ย เข้าไปทับ เอาละเนี่ยแล้วคุณก็จัดการ clipping mask นะครับ ปึ๊บ เนี่ย แบบนี้ก็ได้ ถ้าพูดถึงคุณจะทำวิธีนี้แล้วเอาไป ส่งขายตามเว็บสต็อกนะครับ วิธีนี้ทำได้นะแต่อย่างที่บอกคือไอ้จุดที่คุณใส่กับสี่เหลี่ยมอ่ะมันอาจจะไม่ตรงที่คุณต้องการก็ได้แต่ถ้าจะเอาให้มันตรงอ่ะมันก็ต้องใช้เวลา มันก็ทำได้แหละแต่มันใช้เวลานะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะแบบเป็นชั่วโมงเลยนะครับผมเอาวิธีนี้ก่อน เนี่ยแล้วคุณก็ไปวาง มันก็พอได้เห็นไหมพอได้ นะครับเอาไปซ้อนข้างหลัง ถ้าคุณอยากจะให้มันดูเป็นคลื่นเป็นอะไรเนี่ยคุณก็ต้องเข้าไปแก้ที่ Mesh นะ เนี่ย ก็ต้อง double click นะเข้า isolate mode เห็นไหมแล้วคุณถึงจะคลิกชิ้นที่เป็น Mesh ได้ แล้วก็อาจจะเข้าไปแก้ เนี่ย พวกนี้ นะครับไปเพิ่มจุดอะไรก็ว่ากันไป ยังไงก็ต้องใช้การดัดจุดดัดเส้นช่วยอยู่ดี เห็นไหมผมถึงบอกว่า ถ้าคุณทำพวกนี้คล่องด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยคุณได้เยอะ เราสามารถลบจุด mesh ได้นะครับเวลาเราทำงานนะ ก็กด alternate ค้างนะครับเนี่ยแล้วก็ไปคลิกบนจุด แล้วก็สร้างจุดใหม่ขึ้นมาก็ได้ ก็เอาเป็นประมาณหนึ่งนะครับ นะพอคุณแก้เสร็จแล้วคุณก็ดับเบิลคลิกพื้นที่ว่างนะออกจาก isolate mode นะครับปุ๊บนะ เห็นไหมมันก็จะดูโอเคขึ้น นะทีนี้ผมก็ จะใช้ตัวดินสอนะครับ วาดเป็นจุดแบบนี้นะครับผมก็จะวาดไปเป็นชิ้นแค่นี้ นะครับจุดพวกนี้ผมก็จะใส่เมชไปด้วยแต่ว่าเอาแค่จุดเดียวพอนะครับ ใส่ไป ใส่สีขาว พอให้เห็นว่ามีมิติขึ้นมานะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้มาใช้เลยนะครับเพราะว่าจะทำเป็นเหมือนกับมีการเทลงมาถึงตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ผมเอาเชฟที่มันใกล้เคียงเอามาดัดแปลงเอานะครับ ก็เดี๋ยวจะยืดนะครับใช้ bounding box ยืดเอาให้มันยาวๆเลย โอเค จะดัดให้มันโค้งนะครับก็ไปใช้ Effect Warp แล้วก็ ใช้ Arc ไปนะครับ ดัดโค้ง กดโอเคแล้วก็แปลงด้วยนะครับ Object Expand Appearance แบบนี้ นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวย้ายตำแหน่งนิดนึงแล้วกัน ส่วนเกินก็ Clipping Mask ไปนะครับใช้สี่เหลี่ยม วาดทับลงไปนะ ก็เลือกทั้ง2ชิ้นนะครับปึ๊บ Clipping Mask เนี่ยผมสอนไปหลายคลิปมากเลยเนาะนะใครจำไม่ได้ลองไปทบทวน นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวจัด ลำดับชั้นใหม่นิดนึง เอาละ ก็เสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมันไม่ใช่แค่การคลิกเพื่อให้เกิดตาข่ายเมชแล้วมันจะออกมาดูดีนะครับคุณต้องรู้จักการตกแต่งเส้นผ่านการดัดแขนของจุด anchor point นะครับผมคิดว่าพื้นฐานเนี่ยยังไงก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมคิดว่ายังไงเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผม ไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามมาได้ในคอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ที่ผมลงด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ